ช่วงนี้ชีวิตโอบ happy มากครับ
อ๋อ
ช่วงนี้ชีวิตโอบ happy สุดๆ มันก็สนิทกันมากขึ้นเป็นพี่น้องกันที่สนิทกันมากขึ้น
แล้วสอง
มีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น ใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะให้มันแบบ simple ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้เหงื่อแตกเลย <laughs> โอบบอกว่ารอวันพร้อมใช่ไหม
เออ
อ่าวันนี้พร้อมแล้ว
เออ
เออ
ตอนนี้ชีวิตก็มีแต่เพื่อนเพื่อนเนาะ
ครับผม
เป็นยังไงบ้างครับ เหมือนมีการไปให้กำลังตรงให้กำลังใจ
ให้กำลังจงให้กำลังใจใช่
เออ
มันคือการแสดงความยินด
อ๋
ี
อ๋อ
อ การแสดง
การแสดงความรักอะไร
ไม่ใช่ มันคือการแสดงความยินดีครับผมใช่
อ๋อ
คือมันมีโอกาสว่า เออ เนื่องในโอกาสที่ พูดถึงคนนั้นเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
อ๋อ
พูดถึงปางกนารันนั่นแหละค่ะ
อ๋อ ครับ คือมันก็เป็นการที่เราแบบไปแสดงความยินดีกับเขาแล้วคือเหมือนเขาเนี่ยก็มาแสดงความยินดีกลับคืนเราอะไรอย่างงี้ครับผมใช่
เออ เออ แล้วรู้ใช่ไหมว่าคน
โฟกัสเราอยู่
คนบนโลกเนี้ยเขาเชียร์
คืออะรู้
รู้ใช่ไหม
ใช่รู้แต่คือเราก็รู้สึกว่า
เออ
เออ มันก็คือเราทำไปเพราะเราอยากจะแสดงความยินดีจริงๆอะครับ คือ
อ๋อ
ไม่ได้มีเจตนาอะไรที่ไม่ดีคือเป็นวันหนึ่งที่เห็นไหมว่างานแรกที่โอบแบบไปแสดงความยินดีกับเขาโอบก็อยากแสดงความยินดีกับเขาต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
แล้วแล้วแฟนคลับเชียร์มันมีเคลิ้มไหมเคลิ้มตาม
เคลิ้มเลยเหรอ
เออเลยเหรอ
ไม่ขนาดนั้นคือเราก็รู้สึกว่า
เออ
เออ มันก็แบบมันก็สนิทกันมากขึ้น
แล้วสองคนคุยกันไหมโอบ
เอาสนิทขนาดไหนครับ
อะไรนะครับ
แล้วสองคนคุยกันไหมฮะเรื่องนี้
คือถ้าจะใช้คำว่าคนคุยกันหรืออะไรอย่างเงี้ยคือโอบแค่ว่ารู้สึกว่าไม่ได้อยากจะไปแบบไปให้ความสัมพันธ์หรือไปให้คำนิยามอะไรแบบนั้นมากกว่า คือรู้สึกว่ามันก็สนิทกันมากขึ้นครับ
ถามถึงว่า
คุยที่มีข่าวอ่ะ
คุยกันเรื่องประเด็นเนี้ย
อ๋อ
คุยไหม
ประเด็นนี้ประเด็นที่คน
คุย
เอ
เชียร์เนี่ย
คุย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 
อ
แล้วเขาว่าไงเขาว่าไง
แล้วเขาบอก
เขาก็บอกว่า เออ ก็ดีๆนะพรุ่งนี้พี่ๆต้องเจอเขานี่อ่าครับผม
เออ
ไม่ได้เตรียมกัน ไม่ได้เตรียมกัน
แต่ก็รู้คิวงานนะ
แต่ก็รู้คิวงานเขาเหมือนกัน
แต่ทำไมรู้คิวงานเขาล่ะ
ครับ รู้เพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยเราต้องไปงานเดียวกัน
อ๋อ
พรุ่งนี้โอมีโอกาสเจอเขาอะไรเงี้ยเขาก็บอกว่าเขามีงานก่อน
ยืนคู่กันเลยไหมล่ะพวกเนี้ย
ใช่แล้ว ไม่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 เพราะเพราะว่าพรุ่งนี้เนี่ยงานคือโอไปแฟชั่นโชว์พรุ่งนี้ครับใช่ตอนกลางคืน
อ๋อ
มันเป็นเพราะว่าแรงเชียร์กับแรงข่าวนะครับมันเลยทำให้เราทั้งสองคนแบบมีการคุยกันมากขึ้น
ใช่มันก็หมายถึงว่าพอมันมีเรื่องคุยกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผมเหมือนกับว่าเราก็รู้สึกว่าเออมันมีโอกาสได้เจอกันหรืออะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็มีโอกาสที่แบบว่าได้คุยกันมากขึ้นได้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
ความรู้สึกก็ดีกันขึ้นเรื่อยๆ
ก็ปกติครับ ปกติครับปกติ
อย่างก่อนหน้านี้ดอกไม้ปริศนาอะค่ะ
กะกะ
ที่เขาเออที่ลูกโป่งอ่ะ
ปริศนาครับ
หลายคนโฟกัสว่าเป็นฟางที่ส่งมาให้เราแต่เรา
เออ
คือเอาจริง ๆ แล้วอะโอก็รู้ว่าทุกคนรู้แหละว่าเป็นใคร แต่ว่าเขาไม่ประสงค์จะออกนามเพราะฉะนั้นอ่ะโอก็ตอบได้แค่ว่าตามนั้นครับ
อ๋อ
ก็คือเขาก็คือก็รู้ว่าเป็นของเขาใช่ไหม
เขานั่นแหละ
อันนี้โอ้ไม่แน่ใจเขาบอกว่าเขาบอกว่าเขาไม่ประสงค์จะออกนาม
ตอนนี้ต้อง แล้วเราไปถามเขาไหมครับว่าแบบไม่ประสงค์ออกนามคนนั้นคือเธอหรือเปล่า
ผมว่าพรุ่งนี้พี่ๆน่าจะได้คำตอบ
โอเคอ่ะแล้วพี่ขอคำตอบว่าแล้วเราเอาไปแสดงความยินดีกับเขาเขาเอาไปปลูกไหมครับ
เขาเอาไปปลูกไหมปัจจุบันนี้เขายังถามมาอยู่เลยว่าต้นไม้เขายังอยู่หรือเปล่า
อ๋อ
เออ
ใช่โอก็บอกว่าแม่ดูแลเรียบร้อย
ต้นไม้นั้นก็เติบโตงะงดงามดี
เออ เออทำไม
เหงื่อแตกเลย
เอามา
<laughs> ครับ
ทำไมทำไม
ต้นต้นไม้เติบโตงดงามดีที่เขามาให้วันนั้น
เติบโตงดงามดีครับผมใช่
ทำไมหนูถึงเลือกที่แบบบางบางคนก็ให้ดอกไม้แต่บางทีเราก็ให้ต้นมงต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย
คือ คือเอ่อด้วยความที่เราแบบว่าเหมือนไปสู่รู้มาว่าเขาแบบว่าเป็นคนที่แบบว่าชอบปลูกต้นไม้อะไรอย่างเงี้ยใช่ครับผม
เรารู้ใจเขาหมดเหมือนกันนะ
เราไม่ได้รู้ใจพี่คือปกติเนี่ยตอนช่วง
ก็คือเพื่อนไงคอนเซ็ปต์เพื่อนเติมเต็มคำว่าเพื่อน
ช่วงโควิดเนี่ยคือเขาอ่ะก็แบบว่าปลูกต้นไม้ลง ไอ จี ทุกคนเห็นทุกคนเห็น
อ่า
ตอนนี้เราให้นิยามสถานะเขาว่าอะไร
ก็เป็นคนที่สนิทกันมากขึ้น
เออ
เป็นพี่น้องกันที่สนิทกันมากขึ้นมีเรื่องให้คุยกันมากขึ้น
อย่างความอย่างความสัมพันธ์จะมีโอกาสเลื่อนไหมคะจาก
มัน
โหย
คุยกันอย่างเงี้ย
คือจริงๆแล้วโอบอยากจะบอกว่ามันก็เป็นเรื่องแบบ คือโอบอะบอกว่าอยากจะพูดว่าคือความรักในครั้งนี้คือหรือว่าอะไรตอนนี้คือโอบเปิดใจหมดเลยนะคือวันที่เคยโอบบอกว่ารอวันพร้อมใช่ไหม
เออ
อ่าวันนี้พร้อมแล้ว
เออ
เออแต่ว่าคือโอบอะไม่ได้อยากจะมานั่งแบบว่าให้มันแบบเป็นเรื่องแบบรีบหรือว่าเร่งรัดอะไรประมาณนี้คือโอบรู้สึกว่าอยากจะปล่อยให้มันเป็นธรรมชาติที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าเราก็เออเหมือนใช้เวลามาสักพักหนึ่งแล้วอะไรเงี้ยครับผมก็อยากจะให้มันแบบ
อ๋อ
simple ที่สุดเท่าที่เราจะทำได้
พร้อมแล้วเขา
พร้อมที่จะเป็นเพื่อนสนิทคนเดียวที่เราคุยอยู่ณตอนนี้ใช่ไหมครับ
เออเป็นสนิทคนเดียวเลยเหรอ
ใช่ก็หนูบอกว่าหนูพร้อมแล้วที่จะมาตอบ
จริงๆแล้วเราก็มีเพื่อนหลายคนใช่เราก็มีเพื่อนหลายคนอะไรอย่างเงี้ยคือเราก็แบบว่าไม่ได้แบบอยากจะต้องมาแบบจำกัดหรือว่านิยามว่าเอ้ยคนนี้สนิทพิเศษคนนี้แบบสนิทอะไรอย่างเงี้ยโอบเจพี่ต่ออะไรก็สนิทกัน
เออ
แต่เขาเป็น first choice ไหม
อ๋อ
เขาเป็น first choice เลยเหรอ
First choice
ไม่คืออะไร
เราพร้อมแล้วไง
โอ้โหยิงกันตรงขนาดนี้เลยเหรอ
เออ
first choice ในที่นี้หมายถึงว่าอะไรครับ
อ่าคุณ
ตัวเลือก
คืออย่างที่บอก
ไม่ใช่ตัวเลือกแรกสิ
เออ
คนแรกที่เรานึกถึงที่
เออ
คน
เป็นสถานะ
คนแรก
คนแรก
แบบ
หัวใจ
ที่เราอยากจะปรึกษาด้วย
คนแรกของหัวใจ
เออ
โหยจริงๆแล้วอ่ะเราอย่างที่บอกครับมันคือการที่เราจะต้องแบบว่าทำความรู้จักกันมากขึ้นกว่านี้อีกอะไรเงี้ยคือเรารู้สึกว่าเออเราสนิทกันมากขึ้นนะเรามีเรื่องให้คุยกันมากขึ้นแต่ว่ามันก็ยังมีมันขึ้นอยู่กับว่าเราจะเลือกเรื่องนี้ไปปรึกษาใครมากกว่าอะไรเงี้ย
คุยกันทุกวันไหมคะ
เราปรึกษาคนเยอะอะไรนะครับ เราก็ปรึกษาเขาหมายถึงว่าเรื่องแบบว่าเออเรื่องเพลงเรื่องศิลปินคือเราเหมือนกับว่าเราเกิดมาเป็นแบบหมายถึงว่าในช่วงที่เราเติบโตเป็นศิลปินในยุคแบบเดียวกันก็คือปีนี้อะไรอย่างเงี้ยครับ
น้องถามว่าคุยกันทุกวันไหมครับ
คุยกันทุกวันไหมไม่ไม่ได้คุยกันทุกวันครับน้อยครับผมใช่
แต่ว่าแฟนคลับเชียร์แล้วแล้วเพื่อนๆในแก๊งอะเขามีเชียร์ไหมว่าเออลองดูหน่อยไหมอะไรอย่างเงี้ย
คือ พี่เจเหรอครับอย่างพี่เจเนี่ยพี่เจก็บอกว่าถ้าพี่โอบมีความสุขพี่เจก็มีความสุขเหมือนกัน
แล้วตอนนี้โอบมีความสุขไหมครับ
ช่วงนี้ชีวิตโอบ happy มากครับ
โอ้
ช่วงนี้ชีวิตโอบ happy สุดๆ
พรุ่งนี้มีคำถามอะไรจะให้ไปฝากถามไหมครับพี่จะได้ถามถูก
พรุ่งนี้มีคำถามอะไรจะให้ไปฝากถามไหมอันนี้แล้วแต่พี่ๆกรุณาเลยครับ
หรอถ้าเกิดพี่ถามว่าเรื่องสถานะเป็นแฟนได้เลยไหมครับ
เออ
โอ้โห เอางั้นเลยเหรอ
มันเร็วไปหรอ
อย่าถึงขนาดนั้นเลยเดี๋ยวเขาแบบว่าแบบอึกอักที่จะตอบเดี๋ยวเขาจะอึดอัดหรือ
อ่า
แต่เขาก็บอกว่านิทานความรักเขาก็ไม่เหมือนเดิมแล้วนะ
เปล่า
เออ
อันนั้นเขาอาจจะไม่ได้หมายถึงโอบก็ได้นะ
เฮ้ย
ใช่เขาอาจจะไม่ได้หมาย ขยับยังไงอะครับ
ขยับสถานะ
ขยับใกล้ขึ้น
ไม่ไม่ได้ถึงขยับสถานะคือเราก็รู้สึกว่าเรา
เป็น the best friend คนเดียว
เราก็รู้จักคนคนหนึ่งมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยใช่
เออ น้องบอกว่าพอแล้ว
แต่ไม่แต่เห็น
รู้สึกแบบโอ้โหร้อนรุ่มไปหมดเลยตอนเนี้ย
แต่เห็นใช่ไหมมีคนแซวอ่ะว่าแบบ
คือตอนเนี้ย เห็นอ่าน feedback อยู่ตลอด
มี
ไม่ไม่
มีอะไรนะ
ชื่ออะ
ชื่อฟางเหมือนกัน
ครับ
ชื่อ
ชื่อฟาง
เออ
แต่ละคนไม่เหมือนกัน
อ๋อ
แต่ละคนไม่เหมือนกันใช่ครับผม
เออ เป็นการเรียนรู้ครั้งใหม่
เรียนรู้เลยเหรอ
เออ
ก็รู้สึกว่าหมายถึงว่าไม่ได้ถึงขั้นการเรียนรู้อะไรอย่างเงี้ยคือผมรู้สึกว่ามันก็มีเรื่องให้คุยกันมากขึ้นมีเรื่องให้เจอกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยครับผม
ระยะเวลาที่รู้จักกันประมาณกี่เดือนหรือยังไงครับ
ระยะเวลาที่รู้จัก
เวลา
กี่เดือนอ่ะ
หลักเดือนหลักปี
โอ้ยจริงๆโอบรู้จักเขาตั้งแต่เขาแบบว่ามาเล่น เอ็ม วี ให้โอบแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยใช่
รู้จักในฐานะเพื่อนสนิทอะกี่เดือน
ไม่ได้อยากแบบไปพูดเรื่องเพื่อนสนิทสิหมายถึงว่าเราก็รู้สึกว่า
ก็หนูบอกเองอะว่า
รู้จักกันในถึงคือโอบบอกว่าสนิทกันมากขึ้นก็คือแบบว่าเออเป็นพี่สาวที่แบบว่ารู้สนิทกันมากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยก็คือมีเรื่องให้ปรึกษากันมากขึ้น
อ่า ไม่ให้เกียรติคำว่าให้เป็นเพื่อนสนิทเนาะ
ใช่ก็คือแบบว่าตอนแรกเราก็ไม่ได้กล้าไปถามเขาอะไรเพราะว่าเรากลัวเขางอแบบเรากลัวเขานอยอะไรอย่างเงี้ย
แบบไม่สบายใจ
ใช่คือเราก็รู้สึกว่าเออหมายถึงเราก็รู้สึกว่าเราก็เราทำอะไรไม่ได้ครับคือเราก็อยากจะหมายถึงว่าเราก็แค่ให้กำลังใจเขาก็บอกว่าเออเดี๋ยวก็ผ่านไปอะไรอย่างเงี้ยใช่แล้วก็เขามีวิธีการแก้ปัญหาในเวของเขาอยู่เดี๋ยวพรุ่งนี้เขาก็น่าจะตอบพี่ๆเองอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่าเขาก็โอเคขึ้นแล้วใช่ไหมกับ
เขาโอเคขึ้นเขาโอเคขึ้น ใช่ครับ
โอเคเนาะ
โอเค
ซับหน้าก่อนไหม
อะไรนะครับ เราก็แค่ได้แต่บอกว่าเออไม่เป็นไรเดี๋ยวมันก็ผ่านไปนะอะไรอย่างเงี้ยใช่เดี๋ยวก็เดี๋ยวให้เขามาตอบเองดีกว่าเพราะจริงๆแล้วมันเป็นเรื่องของเขาแหละโอก็อยากจะให้เขามาแบบว่า พูดกับทุกคนเอง
โอเคครับ